ฮัลโหล สวัสดีด้วยกับท่านผู้ชมนะฮะ นี่อยู่กับ Bank เกมเมอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาประกาศความเป็นไปได้ของ แชแนล นะครับ คือคลิปเนี่ยที่ผมไม่ลงไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะครับ คือสาเหตุนะครับ ไม่มี คือว่าวันพรุ่งนี้คือวันเปิดเทอมของผมครับ แล้ววันตอนที่ปิดเทอมอ่ะ ที่ผมไม่ลงคลิปก็คือการที่ผมอ่ะดองคลิปไว้เลยนะฮะ ทำคลิปให้ได้มากที่สุดแล้วเก็บไว้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าตอนปิดเทอมผมทำคลิปหนึ่งลงคลิปหนึ่งทำคลิปหนึ่งลงคลิปหนึ่งพอเปิดเทอมมาผมก็ยังไม่มีเวลาลงเหมือนเดิมนะฮะ แล้วท่านผู้ชมก็จะด่าอีก อ่าผมก็เลยดองคลิปไว้เลย ดองไว้เยอะมากนะฮะ ดองแบบดองชิบหายอ่ะ เอา เอาคอมกูเจ๊งได้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือผมดองไว้ได้ดองเยอะมากนะฮะ เพื่อที่จะเอามาไว้ลงตอนนี้แหละ ตอนจะเปิดเทอม เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเทอมเมื่อไหร่ผมก็จะไม่มีคลิปแล้วนะฮะ ก็อาจจะหายไปอีกนะฮะ หรือไม่งั้นผมก็อาจจะลงอยู่ แต่อาจจะลงน้อยนะครับ แต่แรกๆนี่ยังมีคลิปเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าผมดองคลิปไว้แล้วเนาะ ก็เอาเป็นสองคลิปนี้ผมก็มาบอกแค่นี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดหากมีอะไรอยากจะถามก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาตอบท่านผู้ชมให้เองนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ